สวัสดีค่ะ หลังจากที่หมอแก้วห่างหายกันไปสักพักหนึ่งเลยนะคะ ก็วันนี้จะมาสรุปงานวิจัยให้ฟังอีกครั้งค่ะ วันนี้จะเป็นเรื่องของ stroke นะคะ หรือว่าอัมพาตครึ่งซีกค่ะ โดยงานวิจัยนี้นะคะ เขานำผู้ป่วยอัมพาตนะคะ ทั้งหมดค่ะ 128 คนนะคะ ซึ่งมีอายุระหว่าง 41-73 ปีค่ะ ได้นำคนไข้นะคะ แบ่งออกเป็น 2 กลุ่มด้วยกันค่ะ โดยกลุ่มแรกนะคะ จะเป็นการรักษาด้วยกายภาพบำบัดค่ะ แล้วก็ทานยาตามปกติค่ะ ส่วนอีกกลุ่มหนึ่งนะคะทำกายภาพบำบัดเช่นกันค่ะ ทานยาเช่นกันนะคะ แล้วก็เพิ่มการฝังเข็มด้วยค่ะ สำหรับการทำกายภาพบำบัดนะคะ จะทำวันละ 45 นาทีนะคะ ถึง 1 ชั่วโมงค่ะทำ 5-6 วันนะคะ ต่อสัปดาห์ค่ะ โดยการทำก็จะมีทั้งการพลิกตัวนะคะ การเทรนการหายใจ การเคลื่อนไหวของข้อต่อนะคะ การ สร้างกล้ามเนื้อ การยืนนั่ง การทรงตัว การเดินนะคะ ฝึกทั้งหมดนี้เลยค่ะ ส่วนกลุ่มที่มีการฝังเข็มเพิ่มด้วยนะคะ ก็จะมีทั้ง ฝังที่จุดนะคะ เน่ยกวานค่ะ ซานอินเจียว สุยโกนะคะฉือเจ๋อ จีเฉียน เหวยจง หยางหลิงเฉียน จูซาหลี่ ฝูทูนะคะ ตามรูปนะคะ หยางฉือ เทียนจิง เจียนเจิน จงจู โซซาหลี่ หยางกวานค่ะ รวมไปถึงเหวยจง เหวยหยาง อินเหมิน หยางหลิงเฉียน เฉิงซานนะคะ ผลการวิจัยนะคะ ก็พบว่ากลุ่มที่ทำการฝังเข็มด้วยค่ะ ที่มีสีเหลืองเนาะ ก็จะมีการพัฒนาหรือว่าการฟื้นฟูของกล้ามเนื้อดีกว่ากลุ่มสีฟ้านะคะ รวมไปถึง self care ค่ะ การช่วยเหลือตนเองของผู้ป่วยก็ดีขึ้นค่ะ คุณภาพชีวิตดีขึ้นค่ะ ทั้งใน long term แล้วก็ short term นะคะ paper นี้นะคะเขาก็พูดถึงกลไกของการฝังเข็มด้วยค่ะ ว่ามันรักษาโรคอัมพาตได้ยังไงนะคะเลยนะคะก็คือเพิ่มการไหลเวียนของเลือดค่ะ ช่วยขยายหลอดเลือดนะคะทำให้เลือดไปเลี้ยงที่สมองมากขึ้นค่ะ เพิ่มออกซิเจนในเลือดด้วยนะคะ แถมยังลดอนุมูลอิสระค่ะ ทำให้สเต็มเซลล์ของสารสื่อประสาทในสมองนะคะ ดีขึ้นค่ะ เมื่อออกซิเจนในเลือดเพิ่มขึ้นนะคะ เซลล์ที่เสื่อมก็น้อยลงค่ะ ยังเกี่ยวข้องกับ molecular pathway ต่างๆนะคะ ลดภาวะเป็นกรดในเลือดค่ะ ลดระดับน้ำตาลในเลือดค่ะ ลดการเกิดการอักเสบค่ะ งานวิจัยพบว่านะคะ เมื่อเราฝังเข็มไปที่จูซาหลีไปหุ้ยนะคะ แล้วก็ฉือฉือนะคะ จะช่วยยับยั้ง TNF alpha นะคะ Heat Shock Protein HSP 70 ค่ะ แล้วก็ Toll-like Receptor ค่ะ ซึ่งเกี่ยวข้องกับการอักเสบค่ะ เรายังช่วยเพิ่มอาหารของเซลล์สมองนะคะ นั่นก็คือ BDNF ค่ะทำให้ เส้นประสาทใหม่นะคะ เกิดขึ้นได้เร็วค่ะ นอกจากนี้ก็ยังลดภาวะหัวใจวายเฉียบพลันได้ค่ะ ถ้าเราใช้กระตุ้นไฟฟ้าด้วยนะคะ ก็ยิ่งจะเพิ่มสารโดพามีนนะคะ แล้วก็กลูโคสค่ะ ป้องกันสมองเสื่อมได้อีกค่ะ เพิ่มเติมตามไปที่